สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน mod Minecraft ของ Poppy Playtime สาม ในเวอร์ชันสี่กันต่อนะ ซึ่งใน mod นี้นะคะ เราก็เคยเล่นกันมาก่อนแล้วล่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เขามีตัวละครตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่า จิ้ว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 
นี่นะนี่นะยิงเลย เล่นสงกรานต์ด้วยฝ่ามือ นี่นะนี่นะ
ตบแพ้ตบแพ้มือตบใช่ป่ะเฮ้ย ไม่มีดินสอพอง
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โอ้โห
เอาระเบิดไฟไปก่อน
เดี๋ยวก่อน อันนี้มันไม่ใช่สงกรานต์นะอันนี้มันสงคราม
ใช่มาสงคราม <laughs> วีนี่เก็บแพดอันเนี้ยมันจะแบบว่าสามารถที่จะยิงลูกไฟออกมาได้หรือว่าลูกระเบิดออกมาได้ด้วยนะ
โอ้โห อย่าเรียกว่าลูกไฟเลย <laughs> อุกกาบาตดีกว่ามั้งเนี่ย
ยิงทีนึงตัวละครป๊อปปี้น่าจะตุยหมดเลยเนาะ
เราก็จะตุยแล้ว
<laughs> แล้วก็มาถึงตัวละครตัวแรกค่ะคือโปรโตไทป์ค่ะ เขาทำโมเดลออกมาใหม่ดูดิ
ว้าวอุ้ยนี่มีไข่บ้างอะเนี่ย มีครบเลย
น่าจะมีตัวละครหลักเกือบครบไปละดูดิ โอ้โห ตัวอะไรมั่งเนี่ย มีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะรวมอยู่ใน Prototype นี่หมดเลยโอ้โห
คิสซี่มิสซี่ก็มี
ท่าทางมันจะโหดมากเลยนะ เจ้าหุ่นยนต์ตัวเนี้ย ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ droid ตัวเนี้ย มันก็จะสู้กับแคทแนปด้วยนะ
โอ้โห คุณชาวบ้านทีเดียวกระจุยเลย
มันล่าเหยื่อด้วยเห็นเปล่าโอ้
อุ้ย โหดเกิน
one turn kill เลยนะ
คุณโกเลมแก้แค้นให้หน่อย
ลองสู้กับเจ้าแคทแนปดูบ้างดีกว่าว่ามันจะสู้กี่ทีตุยนะโอ้ยโมเดลสวยมากเลยดูดิ มันมีหลายตัวอยู่ในตัวเดียวกันนะ ไม่รู้ว่ามันเดินยังไง อ๋อ มันมีอยู่สี่ขาเหมือนแมงมุมไง
นี่ไง แคนแนปลุยเลย
แคทนั้นยังไม่เห็น แคทนั้นยังไม่ทันระวังตัว
เอ้ย นี่ระดับแคนแนปเลยนะ จะสู้ได้เหรอ
ไอ้ไก่ล่ามันร่าง Nightmare แล้ว ร่าง Nightmare ก็ไม่รู้จะสู้ได้ปะเอ้า
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ร่าง Nightmare ก็สู้ไม่ได้
ว้าว ในที่สุดแคนแนปเราก็ถูกล้มแชมป์แล้ว
เอ่อในเกม Official เขาก็โดนเจ้า Prototype เนี่ย เจ้าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยจัดการเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปจะเป็นอัลต้า ตัวนี้ก็จะเป็นรูปปั้น dead นะคะ หรือว่ารูปปั้นตุยนะ พอมันอยู่นิ่งๆเนี่ย เราเห็นหมดเลยนะว่ามีตัวไหนบ้างอะที่เข้าไปรวมร่างกับเจ้าหุ่นยนต์ droid อะแล้วต่อไปค่ะ เป็นคุณครูมิสดีไลท์นี่ดูดิเขาใส่แอนิเมชันกับหน้าตาเข้าไปใหม่นะ
เอาสวัสดีครับคุณครู โอ้โห มาถึงคุณครูก็ดุเลยอ่ะ
มาถึงคุณครูก็จะตุยนะ ไม่รู้ว่าจะตุยเร็วหรือตุยช้า แต่ว่าคุณครูรู้สึกจะไม่ตีชาวบ้าน แต่ว่าตีกับโกเลมโอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ดูท่าเดินนะคุณครูนะ
จัดการเลยคุณโกเลม
คุณครูเขาย่างสามขุมไปตีกับโกเลมไหมล่ะ
อย่าปล่อยให้เขารอดไปได้นะ
นี่อยู่ท่าเดินกันนี่ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
โอ้โห โกเลมเราไม่รอด
แล้วก็ป้าบเขาให้
โอ้โหกระจุยอีกแล้ว
โกเลมก็โกเลมเถอะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ยอมแพ้
ดูดิ เหมือนกับว่าเขาทำฟันใหม่นะ เห็นปะเฮ้ย หน้าตาคุณครูเปลี่ยนไป แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าด็อกเดย์ค่ะ ตัวนี้ก็จะขาดครึ่งตัวนะ ตัวนี้เหมือนกับว่ามันดูดจิตวิญญาณของเพื่อนมาหรือมันดูดร่างของเพื่อนมันเข้าไปนี่แหละ
โถด็อกเดย์น่าสงสารน่ะ
มันก็เลยกลับมามีพลังเหมือนเดิมอีก
คงเดินลำบากน่าดูเลย
เฮ้ย ครึ่งตัวก็ดูดได้
โอ้โห ตายเรียบ
แต่รู้สึกว่าใน mod เนี้ยเขายังแบบว่าไม่ได้เขียนคำสั่งโค้ดให้มันตีกันนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นด็อกเดย์ที่เป็นตัวเต็มตัวค่ะ
เฮ้ยนักเด็กคอหลุด
ซึ่งมันก็ตีกับเจ้าด็อกเดย์ครึ่งตัวด้วยนะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวกันนายเป็นคนคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
รู้สึกว่าจะแพ้เจ้าครึ่งตัวนี่แหละ
ทำไมอย่างนั้นล่ะนะอ้าว
อ้าวเจ้าครึ่งตัวแพ้เหรอ อ๋อ แสดงว่าเจ้าตัวเต็มเนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะ เอ้า
เฮ้ยหลับสบายเลย
ถ้ามันแพ้แคทแนปเนี่ย มันจะถูกตรึงไว้ค่ะ อ๋อ ดูดิ อุ้ยน่าสงสารนะ มันสู้แคทแนปไม่ได้ แล้วตัวต่อไปค่ะก็คือเจ้าแคทแนปนั่นเอง ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแบบร่างโตเต็มวัยปกตินะ
ว้าวตัวโหดมาแล้ว
นี่โหดหรือเปล่า โหดไม่โหดไม่รู้ แต่ว่าต้องลองสู้กับโกเลม
เป็นไงล่ะนี่เจอจ้วงวันนี้ไงหงายเงิบ
กับโกเลมเนี่ยก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเจ้าแคทแนปก็ตีไม่ยั้งดูดิ ตีประมาณสองสามทีโกเลมก็ตุยละ
นี่ระดับแคทแนปมาเองแล้วเนี่ย
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้มันชื่อว่าแคทแนปในเวอร์ชั่นของร่างไนท์แมร์ไหนดูดิ
อ๋อหอแดงมาเลย
เปิดโหมดคุ้มคลั่งแล้ว crazy มากๆเลย
อุ้ยน่ากลัว มันจะกินเราไหมเนี่ย
อ๋อ มันตีกับโกเลม นี่ไง เพราะว่ามันยังไม่ตีกับเจ้าตัวอื่น เดี๋ยวเราจะลองให้เขาตีกับโกเลมดูนะ
ดูครับคุณโกเลมลุยเลยนั่นแหละ
ไหวอยู่ไหวอยู่
พลังสามัคคีต้องชนะ
ได้อยู่ได้อยู่ เกือบแล้วเกือบแล้ว
มาช่วยยิงช่วยยิงนี่แน่โกงให้สุด
โกเลมเกือบตุยละ <laughs> อุ้ยร่างนี้มันก็โหดอยู่นะ
โอ้โห หมดเกลี้ยง
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็นฮักกี้วักกี้ในร่างของไนท์แมร์นี่ดูโมเดลของเขากันนะ ตัวนี้มันจะออกมาจากทีวีของฮักกี้วักกี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ดูเวอร์ชันที่ออกมาเป็นแบบตัวตัวกันนะแบบนี้นะ ซึ่งมันก็จะแบบว่ามีท่าเดินโจมตีนะคะ ย่องไปตีโกเลมได้ด้วย แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นคุณแม่มัมมี่ลองเล็กเวอร์ชัน angry หรือว่าเวอร์ชันโกรธเอิมอันนี้โกรธแล้วเหรอ
หน้าดำคล้ำเครียดมาเลยคุณแม่
เอาคุณแม่ไม่ตีกับแคทนะ
เอาเขาเป็นพวกกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ถ้าอย่างงั้นเขาต้องแบบว่าสู้กับโกเลมแล้วกันนะ
นี่แหละคุณโกเลมเปิดก่อนเลย
ลองปล่อยโกเลมออกไปดิเฮ้ยสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่
ไม่ตีให้มันรู้ไป โอ้ยกระเด็นกระดอนเนี่ย <laughs> เอาคุณโกเลมไปซะแล้ว
อืมที่สู้ได้หมายถึงคุณแม่นะ <laughs> เพราะโกเลมยังไงก็เป็นตัวทดลองอยู่แล้วยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วถือว่าร่างนี้ก็เป็นร่างที่โหดเหมือนกัน แล้วก็อีกโมเดลนึงค่ะก็จะเป็นมัมมี่ทองเล็กเวอร์ชันแบบว่าอืมอารมณ์ดีอะนะเวอร์ชันใจดีอะเนาะ
ว้าว คุณแม่แสนสวย
แต่ว่าอย่าให้คุณแม่โกรธ ถ้าคุณแม่โกรธแล้วก็
หน้าคุณแม่จะเหี่ยว
มีหวังว่าต้องป่นปี้แบบนี้แน่เลย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
<laughs> แล้วก็ต่อไปจะเป็นตุ๊กตาป๊อปปี้ค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้มากับคิสซี่มิสซี่นะคะ เขาจะแยกเดี่ยวออกมาตัวนึงกัน
อุ้ยน่าสงสารนะเขาจะเจอกันไหมเนี่ย
อืมดูเหมือนกับว่าเขาจะสู้โกเลมไม่ไหวนะ เตียวเตียวดูดิฮ่าแย่จังทำไมสู้โกเลมไม่ไหวก็ไม่รู้
วันนี้คุณโกเลม top form
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็นพีเจพิลล่า เจ้าหมานอนหน้าบัก <laughs> นี่ตัวนี้เขาทำแบบว่าหางยาวนะ ตัวยาวมากเลย แต่ว่ามันยังเดินตรงๆทื่อๆอยู่นะ แต่ว่ามันก็กัดแรง
โอ้ยตัวโหดตัวโหด
ตัวนี้เป็นพวกตัวละครเก่ากันเนาะ รู้สึกจะไม่ตีกับแคทแนปด้วยนะ ตีกับโกเลมไปก่อนนะนะ แล้วก็อีกตัวนึงค่ะ ตัวเก่าทำโมเดลใหม่บันโซบันนี่ค่ะ มาดูดีกว่าว่ามันมีท่าแอนิเมชันหรือเปล่า นี่เวลาเดินเขาตีฉาบไปด้วยนะ
โอ้ยน่ารัก
แล้วก็ย่องไปโจมตีเหยื่อ
โอ้ยมาแล้วเจอคุณโกเลมแล้ว
โจมตีด้วยฉาบพังพัง
พังเลย
เขาบอกว่ากระจุยนะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิสซี่มิสซี่นะคะ อยู่กับป๊อปปี้ ป๊อปปี้ก็จะเกาะไหล่อยู่ข้างหลังเขาแบบนี้ น่ารักมากเลยนะคู่เนี้ย แล้วก็มันก็จะตีกับแคทแนปนะคะ เวลามันตีกับแคทแนปเสร็จเนี่ย มันก็จะแยกร่างกันออกมานะ ซึ่งเขาก็ไม่ตีกับโกเลมเหมือนกับว่าเขาเป็นมิตรนะ เขาจะไม่เปิดก่อน พอสู้กับเจ้าแคทแนปปั๊บเนี่ย มันก็จะต้องแยกร่างกันออกมานะ
เดี๋ยวเจอพลังที่แท้จริงของแคทแนปหน่อยเป็นไง
อืมเจอพลังที่แท้จริงของคิสซี่มิสซี่ดีกว่านะ
แต่ก่อนอื่นต้องเลิกกระโดดกันนะ
นี่เลย
<laughs> เอาไปซะแล้วอ่ะ
พอคิสซี่มิสซี่สู้ไม่ได้แพ้ใช่ไหมเขาก็จะแยกร่างกับป๊อปปี้ออกมาค่ะ
โอ้น่าสงสารจุง
ดูดิเขาแยกร่างกันออกมาเขาพัดพรากจากกันแล้ว อุ้ยไม่น่าพัดพรากจากกันเลย แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าฮักกี้วักกี้ที่อยู่ในทีวี มันก็จะเป็นแบบเนี้ย
ว้าวช่องอะไรเนี่ยน่าดูจุง
นั่นน่ะดิน่าดูมากเลยไม่รู้ช่องอะไรนะ
เออเดี๋ยวกันนะแล้วจูนขึ้นได้ทำไมมีช่องเดียวเนี่ย
นั่นน่ะดิหรือว่ามันแฮกทีวีเข้าไปแล้วอ่ะ หรือว่าทีวีมันจะติดไวรัสเอ่มทีวีนี่มันติดไวรัสได้ด้วยเหรอ แล้วถ้าเป็นจอนี้ล่ะ จอเนี้ยดูดิพอเราทุบทีวีนะคะ มันก็จะกลายเป็นหน้าของฮักกี้วักกี้ แล้วมันก็จะมีรายการของฮักกี้วักกี้ออกมานะ พอเราฟังไปสักพักเนี่ย เดี๋ยวเจ้าฮักกี้วักกี้นะคะ มันก็จะค่อยๆออกมาจากทีวี เดี๋ยวรอดูนะ มันก็จะนานพอสมควร ต้องรอให้มันบ่นเสร็จก่อนนี่ไงหน้าเปลี่ยนละ
เฮ้ย เฮ้ยหน้าโหดแล้วอ่ะ
หน้าขดเป็นหน้า nightmare แล้วนะ
เขาจะออกมากินหัวเราไหมเนี่ย
เขาจะออกมาล่าเหยื่อ เดี๋ยวรอแป๊บนึง มันจะคุยนานมากเลยนะ เหมือนมันจะคุยอะไรให้เราฟังสักอย่างนะ นี่ไงออกมาแล้ว ค่อยๆคืบคลานออกมาจากทีวี อุ้ยนั่นเป็นผีญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
น่าดิดูเขี้ยวเขาสิหุยสยองขนลุก
เหมือนน่าจะเป็นซาดาโกะไอ้นะ
เดี๋ยวพาไปทำฟันนะ
อุ้ยดูดิโหดมากเลยนะร่างเนี้ย เสียดายว่าแบบว่าเขายังไม่ได้เขียน mod ให้เดียแคทแนปนะ ต่อไปมาถึงคิวของพวกเหล่า plushie หรือว่าตุ๊กตานะคะ นี่เลยฮอปปี้ฮอปสกอตแล้วก็เจ้าพิกกี้พิกกี้ น่ารักมากเลยตัวนี้เขาก็จะมีแอนิเมชันในการเดินแล้วก็กระโดดนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ตีกับใครนะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิตตี้คิชเช่น
ว้าวน่ารักจุงเบยตัวน้อยเดียว
มีครบไปนะ มาครบแก๊งเลย อันนี้เป็นด็อกเดย์นะคะ ตาก็จะถลนออกมาแบบนี้ทุกตัวเลยนะ เออไม่เข้าใจว่าทำไมตุ๊กตามาถึงตาถลนทุกตัวเลยอ่ะ ดูดิ มันน่ารักมากเลยนะ แต่ไม่น่าตาถลนเลย <laughs> แล้วก็คาร์ตี้คอนโมเดลใหม่ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลใหม่ของใน mod นี้นะ
ว้าวน่ารักจุงกระโดดเด้งดึง
แล้วก็นี่จะเป็นเจ้าแคทแนปค่ะ
อ๋อโหหูแหลมเปี้ยวเลย
น่ารักมากเลยแหละดูดิ <laughs> หางยาวเหมือนลูน่าเลยนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นบ๊อบบี้แบร์ฮักค่ะ นี่ตัวหมีน้อย ดูดิ เวลามันเดินเดินสักพักมันก็จะกระโดดดึงดึงนะ <laughs> นี่ไงกระโดดละ
มากันใหญ่เลยครบทั้งตระกูลแล้วเนี่ย
เสียได้แบบว่ามันยังตีใครไม่ได้นะ แล้วก็ป๊อปป้าป๊อปป้าแฟน
นี่ตัวนี้ก็น่ารักดูงวงสิ
อุ้ยดูงวงดิเขาทำงวงสวยมากเลยนะ งวงมันยาวแบบแล้วมันก็งอนน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วตัวมันเล็กตะมุตะมีดีนะ แต่ก็จะมีโมเดลที่แบบโมเดลตุยนะคะ ของคุณครูมิสดีไลท์เนาะ
โอ้ไม่คุณครูมาถึงก็หงายเงือบแล้ว
แล้วก็เป็นรูปปั้นเจ้าแคทแนปค่ะที่เรียกร้องความตาย
โอ้โหน่ากลัวจังเขาจะจับเราไปบูชายัญไหมเนี่ย
เหมือนกับว่าน้องพร้อมตุยนะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของ Prototype Dead ค่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Dead นะ เหมือนกับที่เราเห็นตอนแรกอะเนาะ แบบว่ามีหลายตัวผสมผสานกันอยู่นะ แล้วนี่ก็จะเป็นท่าตุยของเจ้าด็อกเดย์ที่เราเห็นตอนแรกอะนะ แต่ว่ามันมีอันนึงที่เจ๋งกว่านั้น ก็คือเจ้าด็อกเดย์เซนนะคะ มันก็จะดูดเพื่อนๆกินเข้าไป แล้วมันก็จะฟื้นคืนชีพนี่ไง ดวงตาเปิดโพลงแล้วตาโบแล้ว แต่ดูอีกทีนะตีดูดเพื่อน โอ้โหยังกระสูบวิญญาณ <laughs> ว้าดูดิ เอ้ยมันกลับมามีชีวิตโหดอีกครั้งหนึ่งโอ้ใช่จ้าเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod ของ Poppy Playtime สามในเวอร์ชันสี่ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแคทแนปแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย